Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
โรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสอง ใช้ชื่อเดิมว่า โรงเรียนตราดสรรเสริญ สังกัดกรมวิสามัญศึกษา เปิดทำการสอนวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสอง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบสอง คน ครู สอง คน โดยมีนายวิทยาประสานเป็นครูใหญ่ อาศัยศาลาการประเรียนวัดกลางหรือวัดชัยมงคล และวัสดุอุปกรณ์ของวัดในการจัดการเรียนการสอน และในปี สองพันห้าร้อยสาม มีจำนวนนักเรียนเพิ่มมากขึ้น จึงย้ายไปใช้ศาลาการประเรียนของวัดไผ่ล้อม ซึ่งต่อมาในปี พศสองพันห้าร้อยสี่ ตามแผนการศึกษาแห่งชาติ กำหนดให้โรงเรียนที่เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษา เป็นโรงเรียนประถมศึกษา โรงเรียนตราดสรรเสริญ จึงเปลี่ยนเป็นโรงเรียนประถมศึกษา สังกัดกองการประถมศึกษา กรมสามัญศึกษา และเปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ถึงปีที่ เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้า ย้ายจากศาลาการประเรียนวัดไผ่ล้อม มาอยู่ณสถานที่ปัจจุบัน เลขที่ ยี่สิบห้า ถนนท่าเรือจ้าง ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปรับการเรียนการสอนจากชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ เจ็ด เป็นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ตามแผนการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาใช้ชื่อว่า โรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคม ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นต้นมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โรงเรียนได้ขยายงาน เปิดสาขาโรงเรียนที่ตำบลห้วยแร้ง ตามนโยบายขยายโอกาสทางการศึกษา ปัจจุบันเปิดเป็นโรงเรียนเขาน้อยวิทยาคม และเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
แคว้นแดนไทย เรานั้น ต่างหวัง และยึดมั่น คืนบ้านอีส นเรา
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์พัฒนาการเรียนการสอน วิชาศิลปศึกษา แขนงดนตรีนาฏศิลป์
รื่นฤดี จากกันนานแสนนานแล้วพอผ่านคลานี้ชื่นนา ในไมตรี ซึ้งสานนิรันดร
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และปัจจุบันเป็นศูนย์พัฒนาวิชาการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ของจังหวัดตราด และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สิบเจ็ด วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคม ได้ผ่านการรับรองเป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนในฝันรุ่นที่สอง โดยความร่วมมือจากหลายฝ่าย ระดมสรรพกำลังจากชาวตราด และนักธุรกิจ พัฒนาโรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคม ให้มีความพร้อม ทั้งอาคารสถานที่ อุปกรณ์การเรียนทันสมัย รองรับบุตรหลานชาวตราด ให้มีการศึกษาที่ดี พัฒนาครูให้มีศักยภาพ จัดการเรียนการสอน ตามนโยบายโรงเรียนในฝัน วันนี้โรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคม มีอายุถึง ห้าสิบสอง ปี เป็นสถาบันการศึกษาที่สร้างสรรค์อบรมสั่งสอนศิษย์มาแล้วถึง ห้าสิบสอง รุ่น ส่งศิษย์เก่าออกไปสู่สังคม ทั้งศึกษาต่อและประกอบอาชีพที่สุจริต มั่นคง เป็นกำลังสำคัญที่จะสร้างชาติบ้านเมืองให้ก้าวหน้าต่อไป ห้าสิบสอง ปีที่ผ่านมา โรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคม ได้รับการพัฒนาการจัดการศึกษาสืบมาจากหน่วยงานต้นสังกัด ผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ คณะกรรมการสถานศึกษา สมาคมครูและผู้ปกครองนักเรียน สมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคม และชุมชน โรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคมในวันนี้กำลังเตรียมความพร้อมให้แก่เยาวชนลูกหลานชาวตราดไปสู่การเปิดประชาคมอาเซียนในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามแผนพัฒนาการศึกษาโรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
สัญญาว่าจะกลับมาพบกัน แล้ววันนั้นก็วนเวียนมาถึง ให้เรารู้สึกรำลึกติดตรึง พวกเรามาแก้คิดถึงพร้อมกัน แสงจันทร์บางค่ำบางคืนมนมอง สายลมบางช่วงบางตอนอ่อนแรง แสงดาวบางห่วงบางคราวอ่อนแสง หัวใจบางครั้งบางคราอ่อนแอ ได้คืนได้หวนมาเจอ ได้พบเธอเพื่อบอกความหวัง อยากได้ยิน ได้คุยได้ฟัง เล่าความหลัง ชีวิตวัยเยาว์ จดฟังจำยังตรึงฝังใจ โลกเปลี่ยนไป แต่ใจของเรา ยังคิดถึงเพื่อนเกลอครูเก่า เตือนให้เราหวนคืนสู่เหย้า สัญญาว่าจะกลับมาพบกัน แม้ยังไม่รู้ว่าเป็นวันไหน เส้นทางเราอาจจะวางห่างไกล แต่ใจของเราจะโยงใยกัน ได้คืนได้หวนมาเจอ ได้พบเธอ เพื่อบอกความหวัง อยากได้ยิน ได้คุยได้ฟัง เล่าความหลัง ชีวิตวัยเยาว์ จดฝังจำยังตรึงฝังใจ โลกเปลี่ยนไป แต่ใจของเรา ยังคิดถึงเพื่อนเกลอครูเก่า เตือนให้เราหวนคืนสู่เหย้า ยังคิดถึงเพื่อนเกลอครูเก่า เตือนให้เรา หวนคืนสู่เหย้า